ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวแต่ลูกกับผัวยังไม่ตื่นเลย สาวแว่นนี่รักผัวมากเลยเนาะแต่ทุกคนไม่รู้เบื้องหลัง คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแว่นก็คือสามีและพ่อแม่สามีเขาอาจจะไม่ได้มาช่วยในส่วนของตรงนี้
แม่
ในส่วนของการทำสวนในงานต่างๆ
ใน
ที่มันต้องใช้แรงยอมรับเลยว่าในส่วนของตรงนี้สามีไม่ได้ช่วยแล้วแว่นไม่ชอบให้บังคับมาทำด้วยก็ไม่ได้รอว่าจะต้องทำเท่ากันมาทำพร้อมกันแว่นไม่ได้คิดว่าจะให้เขามาช่วยทำทุกอย่าง
ยอม เยอะ และด้วย แว่น เราอย่าง
ก็คิดถึงหลาย ๆ อย่างนะแบบรวมๆตอนที่เรานั่งรถกลับบ้านเนี่ยสามีเขาก็ขับรถจากกรุงเทพมาบ้านแว่นมันก็ไม่ได้ใกล้ต้องไปไปมามาด้วยเวลาอยากไปนู่นนี่นั่นนะเขาพาไปหมดเลยลูกกับเมียก็นั่งในรถสบายๆเขาช่วยล้างจานเขาช่วยซักผ้าตากผ้าเลี้ยงลูกช่วยในเรื่องของการทำคลิปอุปกรณ์และการจัดเก็บคลิปเวลาโพสต์ไปแล้วไม่ได้ลบทิ้ง
เช่น ให้ แล้วนะ แล้ว ส่วน บาย แล้ว เช่น
เก็บไว้เขาจะไปจัดระเบียบคลิปว่าให้เก็บไว้ตรงไหน
ไว้
แล้วก็ทำบัญชีทุกเดือนบัญชีเนี่ยต้องทำให้ละเอียดเลยเดี๋ยวสรรพากรถามหา
ไหน เรื่อง
ในส่วนของตรงนี้แว่นทำไม่ได้แว่นทำไม่เป็นส่วนเรื่องงานสวนมันเป็นงานถนัดของเฮาอยู่แล้วและเฮาก็ไม่รอใคร
นะ ส่วน
มันเป็นสิ่งที่เราชอบมันเป็นสิ่งที่เรารักเราไม่ต้องไปรอใครเราต้องลงมือทำเองเท่านั้น
มัน เรา
ส่วนคนอื่นจะช่วยไม่ช่วยก็เรื่องของเขาคนก็ต่างให้มีเรื่องต้องรับผิดชอบของใครของมันเวลาว่างๆถ้าอยากช่วยก็มาช่วยละกันถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรว่างานของคุณอ่ะฉันก็แทบไม่ได้ช่วยเหมือนกันเราไม่ได้ช่วยเขาก็ไม่ได้บังคับ
ต่าง เวลา เพราะ เรา
แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรงานของเขาอ่ะมันอาจจะสบายนะนั่งสบายๆนั่งทำแต่สำหรับแว่นคือมันปวดหมองสุดๆส่วนของเรื่องการใช้แรงงานเนี่ยเราทำเยอะกว่าเขาอยู่แหละงานที่เรารักเป็นงานที่เราชอบไงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคู่สร้างคู่สมค่ะขาดคนใดคนหนึ่งไปก็ไม่ได้ชีวิตน่าจะแย่
งานนะ ใน เป็น แต่ ค่ะ
ขาดแว่นชีวิตเขาก็อาจจะแย่เหมือนกันนะแต่แว่นขาดเขาชีวิตแว่นก็อาจจะแย่เหมือนกันเพราะหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างแว่นต้องอาศัยเขาและหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเขาก็ต้องอาศัยเราเหมือนกันคันมากนะทุกคนห้ามใช้มือเปล่าจับเด็ดเราอยู่ด้วยกันแบบแทบจะไม่ได้ทะเลาะกันเลยก็มีบ้างนานๆทีมันก็เป็นเรื่องปกติคิดไปคิดมาก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระสุดๆคิดนะว่าที่เรารักกันที่เราไม่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นเพราะเราใหม่อยู่หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายปีหมายความว่าคบกันเป็นแฟน4
ต้นนี้ ขาด แต่ และ ก็เคย เปล่า ใหม่
ปีกว่าแต่งงานมาแล้ว2
แต่
ปีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้ตอนนี้กับตอนแรกๆอ่ะมันเหมือนกันเลยมันเสมอต้นเสมอปลาย
แต่ตอน ช่วง
แรกๆอ่ะจะทะเลาะกันบ่อยกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นไม่เข้าใจกันตอนนั้นยังไม่รู้นิสัยใจคอกันดีนะรู้แล้วก็มันก็ปล่อยวางไงก็ปรับตัวเข้าหากันเรื่อยๆไงมันก็เลยปัญหาน้อยลงชีวิตก็เลยสงบสุขมีความสุขก่อนนะแว่นขี้งอนมากเลยนะจะบอกตอนนี้อ่ะไม่ได้งอนและแทบจะเฉยๆกับทุกเรื่องเพราะว่าใช้เหตุผลใช้ความเข้าใจไม่ได้ใช้อารมณ์เหมือนแต่ก่อนเราใช้เหตุผลมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นก็อาจจะเป็นเพราะเราแก่ขึ้นด้วยก็ได้ไม่ได้มาอวยสามีแต่เราก็ไม่อยากให้สามีโดนว่าแบบไม่ทำอะไรไงเราเป็นภรรยาเราก็ต้องมาปกป้องสามีเนาะก็พูดตามความเป็นจริงทุกอย่างไม่ได้อวยเกินเหตุเลยสามีเป็นคนที่ใช้ง่าย
ตอน พอ แล้ว ชี แต่ ให้ เรื่อง ที่ ไม่ เรา สัก
แต่อย่ามาเร่งฉันหมายความว่าเวลาที่เราใช้เขาอ่ะเราไม่ต้องแบบว่าต้องเดี๋ยวนี้นะทำเลยทำเลยอะไรก็คือถ้าเขาว่างอ่ะเขาทำให้แน่นอนเนี่ยพอเราเข้าใจคนอื่นเข้าใจคนรอบข้างเราก็จะไม่มีปัญหากับใครแต่ว่ามันก็ขึ้นกับนิสัยของคนข้างๆด้วยนะว่าจะ
นะ ก็เนี่ย แต่
ปรับเพื่อเราแล้วก็ปรับด้วยกันหรือเปล่าถ้าเราปรับแล้วคนอื่นยังไม่ปรับอะทุกคนมันก็มีปัญหาเดิมๆซ้ำๆอยู่ดี
แต่
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนอื่นขึ้นอยู่กับเราฝ่ายเดียวไม่ได้เด้อ
ด้วย
เรื่องไหนที่รับไม่ได้ฉันก็ไม่ยอมจริงๆ เรื่องไหนที่รับได้ฉันยอมหมด และที่บ่นวันก่อนนะไม่ได้บ่นให้สามีบ่นให้คนในครอบครัวนี่แหละ แบบในครอบครัวมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ดื้อไงทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกเนาะชีวิตใครชีวิตมันเราก็ทำได้แค่จ่มนั่นแหละด้วยความที่ลูกกับสามีเขาตื่นสายทำอาหารของเราก็จะไม่ได้เร่งรีบมากนี่คือข้อดีเลยนะ
ด้วย การ อัน
เพราะว่าเวลาลูกตื่นมาก็จะได้เห็นกับข้าวรอแล้วไงถ้าลูกตื่นเร็วอะตอนเช้าแม่คงไม่ได้ทำงานลูกก็จะมาให้แม่อุ้ม
เพราะ แล้ว
แล้วก็งอแงบ้างตื่นมาก็มาเปิดหาของกินก่อนเลย
เนี่ย
ถ้าเจอของถูกใจก็จะทำหน้าแบบนี้ วันนี้ก็บ่นแค่นี้เด้อ